อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะ มีสัญลักษณ์บอสเข้ามานะ แต่เดี๋ยวพี่ค่อยไปตีคลิปอื่นแล้วกัน คลิปนี้เดี๋ยวพี่ไปตีแพ็ครายวันก่อนเนาะ แพ็ครายวันเด็กๆพี่ก็ไปตีมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว คลิปนี้นี่เลย Autumn Ariel นะครับ ของรางวัล ดี เอ็น เอ ม่วง เงิน อาหาร แล้วก็นี่เลยตัว Legendary ระดับสอง ระดับหนึ่ง Super Rare โอ้โห มีถึง Rare เลยนะ โอเค อยากได้เจ้าเคนโตหรือเจ้ากอกโก้นะ มาสามรอบ อ๋อ ใช้นกเจอกับนกนะครับ โอเค แล้วก็นกเขียวก่อนเลย แล้วก็นกทาเป แล้วก็ลุยเลย เอ้ย ลืมไปอีกหนึ่งตัวนะ โอเค เอาตัวอะไรดี นิกโตแล้วกัน อ่ะ โอเค มารอบแรกไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก เราชาร์จก่อนได้เลย นกเขียวเราอึดอยู่แล้วเนาะ ของเขามีสองแต้ม แล้วตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค อย่างนี้เดี๋ยวเราก็ป้องกันชาร์จ ของเขามีสามแต้ม สามแล้วไม่ตีเลย โอเค งั้นเราก็ขอสละชีวิตละชาร์จสี่เลยครับ ตอนนี้เขาป้องกันสอง เอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสี่แต้มเช่นกันนะ แล้วก็ตีมาสี่แต้มหมด โอเค นอนไปนกเขียว ทกทาเปเราลงสนามมาก็จัดตัวนี้ ให้แต้มพอดิบพอดีไป แล้วก็ป้องกันแค่สองก็พอ ที่เหลือชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อยครับ ตัวที่สอง อยากให้ตีเลยนะ เจ้าออนี้ มีสี่ ไม่ทำอะไรเลย เอ่อ เราตีไปเลยแล้วกันเนาะ ไป ห้าแต้ม โอเค เข้าสาม สวยงาม ตัวสุดท้ายเจ้านกเมเทียนะครับ ตัวนี้ตีแรงอยู่ มีหกแต้ม ก็คงจะตีมา อ่ะ ตีแค่ห้าเนาะ ไม่เป็นไร เรานอนไป ตัวสุดท้ายของเรา นิกโตนะครับ ก็จัดได้เลยท่าไม้ตาย ไปเลยครับ เจ็ดแต้ม ไป เข้าหก ไป ฟับ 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 เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ รอบแรกของการตีแพ็ค Autumn Assault นะครับ ได้ดินเอ็มม่วงมาสามร้อยนะ โอเครอบที่สอง อ่า ทูปันแล้วกันเออทูปันเจอทูปันเลยนะ แล้วก็ตัวที่สามเอานี่แล้วกันนะ โอเคน่าจะไม่มีปัญหาแต่ทูปันของเราน่าจะ นอนก่อนอะ เดี๋ยวเราชาร์จได้เลยนะ ของเขาสองแต้ม สองแล้ว ไม่ทำอะไรโอเคเราชาร์จ สามเลยเนาะมา ของเขาตอนนี้มีสี่แต้มนะครับ ไม่ทำอะไรอีกแหละ เราก็ขอชาร์จหมดที่เหลือโจมตีไป ไม่เข้าไม่เป็นไร โอเค เราน่าจะนอนแล้วแหละตอนนี้เขามีห้า ห้าแล้ว ตีมาหมดห้านะครับเรานอนแล้ว ไม่มีปัญหา โอเคนกทาเปเราลงสนามมาเราก็ จัดเลย สามแต้ม ป้องกันสองก็พอที่เหลือชาร์จไปสามแต้ม ไป นอนซะ โอเค ตัวที่สองนะครับ มีสี่ แล้ว ไม่ตีอีกแล้ว ให้เราต้องเสี่ยงตีแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็จัดเลยละกัน ห้าแต้มเนาะ ห้าแต้มน่าจะพอดิบพอดี ไป โอเคสวยงามไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายนะครับ ของรอบนี้ มีหกแต้ม ตีเท่าไหร่ก็ตีมา ตีมาหกเลย โอเคเรานอนไป ตัวสุดท้ายของเราเช่นกันนะครับไม่มีปัญหาเขาแต้มไม่มีป้องกันเราก็ใส่เลยหกแต้มไป หกแต้มไป นอนซะเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สองของศึกนกชนนก ได้ดีเอ็นเอม่วงมาอีกสามร้อยครับ รอบสุดท้ายแล้ว โอเคเราใช้เจ้าออนนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ทาเปแล้วก็ นกชูโคแล้วกัน มารอบสุดท้ายแล้ว เราก็ชาร์จได้เหมือนเดิม โอเค ของเขาสองแต้ม ตีไหม ตีมาสองเลย โอเคเดี๋ยวเราก็ขอ ป้องกันสองชาร์จหนึ่ง ณตอนนี้เขาสองแต้ม อ่ะไม่ทำอะไรแล้วรอบนี้ เราสละชีวิตละขอชาร์จสี่ ขอป้องกันสองรอบนี้เขามีสาม สามแล้ว โอ้มันยังไม่ตีอีกนะ เราก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป ตอดหน่อยเข้าหนึ่งแต้ม โอเค มา สี่แต้มนี้ ตีมาหมดสี่แล้วนะครับทีนี้ เราก็นอนไป นกทาเปเราลงมาพี่ใหญ่ของฝูงนกเลยนะเนี่ยทาเปเรา ก็จัดเลย แล้วก็ป้องกันสองก็พอที่เหลือชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะ ตัวที่สองของรอบนี้ มา สี่แต้ม ตีมาสามเหลือหนึ่ง โอเคเขารอแค่หนึ่งเองนะ เราก็ตีเผื่อไปเลย แล้วก็ชาร์จที่เหลือป้องกันไป เข้าสองแต้มก็ นอนได้เหมือนกันนะครับ เอาแล้วตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ จะตีเรานอนไหม สี่แต้ม ออกตีมาหมดสี่นะครับเราก็นอนสิ แต่ไม่มีปัญหาเรามีนกชูโคคอยปิดท้ายไว้อยู่ มาแล้วนกยักษ์ชูโค ก็จัดเลยครับแปดแต้มไป ไล่การป้องกัน ไป ฟับเรียบร้อยชนะไปนะครับทั้งสามรอบของแพ็ค Autumn Assault นะครับ นี่ไปสุ่มการ์ดกัน มาจะได้อะไร โอ้ โอ้โหตัวระดับแรเลยนะเจ้ากาลิมิมัสนะครับโอ้โห ดวงเปิดซองของพี่ยังเกลือเหมือนเดิมสามร้อยยี่สิบห้าแต้ม เจ ดับเบิลยู นะครับ โอเค รับ ดี เอ็น เอบอสนะ โอเคครับก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค Autumn Assault นะ ที่เปิดได้เกลือเหมือนเดิมนะครับก็ เออ ท้อใจตัวเองจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ